ของสิ่งนี้ใครมาเห็นร้อยทั้งร้อยก็ต้องบอกว่าเป็นพัดลมใช่ไหมครับ ที่ตอนนี้กำลังฮิตกันพัดลมเป่าเย็นๆอย่างนี้ไหมครับ จริงๆแล้วตัวนี้ไม่ใช่นะครับ เป็นกล่องอย่างนี้มันคือเครื่องดูดฝุ่น โฟร์ in วัน ครับ <laughs> ฮ่าฮ่า Infinity อะไรคือเครื่องดูดฝุ่น โฟร์ in วัน มาแกะให้ดูนะครับ เอาจริงแล้วอ่ะมันเป็นเครื่องดูดฝุ่นด้วยและเป่าได้ด้วยใช้เหมือนพัดลมมันก็ได้นะครับ นี่ของ Moreno เลยนะครับ ยี่ห้อนี้กำลังตีตลาดมากๆในเวลานี้ ที่สำคัญเป็น Wireless Vacuum Cleaner หรือไร้สายนั่นเองพูดง่ายๆนะครับ เยี่ยมมาเรามาดูกันดีกว่านะครับว่าหน้าตาเขาเป็นอย่างไรบ้างตึ๊ดตะดามโอ้ว้าวเฮ้ยนี่กับไดร์เป่าผมแน่เปิดมาจะสายชาร์จก่อนไปไทซีนะครับอ่ะหยิบมาดู ฟึบ เฮ้ยทำไมรูปทรงแบบเหมือนปืนนวดอะไรอย่างเงี้ยนะครับอ่าเออเหมือนไดร์เป่าผมเหมือนปืนนวดไม่รู้อะไรเครื่องดูดฝุ่นเออแจ๋วจังอ่ะมันเอ้ยสีสวยเนาะเล่นแบบสีดำตัดกับทองเรียบหรูดูแพงนะครับแจ๋วอู้อ่ะโอเคเรามาดูอุปกรณ์ทั้งหมดข้างในก่อนนะครับที่ผมบอกว่า โฟร์ in วัน น่ะมันคืออะไรนี่มันอยู่ในนี้มันคืออะไรมันคืออะไรมันคืออุปกรณ์เสริมครับของเครื่องดูดฝุ่นนั่นเองอ่ะ แกะมาอึ๊บอืม อืมผูกเป็นข้าวแกงมาเชียว เออเจาะ อึ๊บ อึ๊บอ่าโอเค นี่ครับ โอ้ค่อยยังชั่วหน่อยค่อยเป็นเครื่องดูดฝุ่นหน่อยพอเจอเจ้านี้ เครื่องดูดฝุ่นโอ้จิ๋วมากเลยครับนี่หนึ่ง สองสามสี่นี่เท่านั้นยังไม่พอครับยังมีอีกอยู่นี่อยู่นี่อ่าแล้วทำไมเขาต้องผูกมาอย่างนี้ด้วยเนี่ยฮะ ใส่ไปหนอมาเฉยๆก็ได้จะผูกเพื่อ เออ เราก็ต้องมานั่งแกะอีกทีนี้ อึ๊บอ่ะ อึ๊บอึ๊บอ่ะโอเค เอ้ยโอ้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 แกะยากจังอ่าโอเค อีกที่เหลือตรงนี้เป็นอะไรบ้างหมดแล้วนะในกล่อง อืม อ่าก็จะเป็นถังที่เก็บฝุ่นนั่นเองนะครับนี่เกิดมามีตัวกรองมีอะไรพร้อมแล้วก็อันนี้เป็นเขาว่าเป็นหัวเป่าเป่าแรงอะไรอย่างเงี้ยไม่แน่ใจเดี๋ยวต้องลองใช้ดูนะครับเพราะว่าตัวเนี้ยไม่ใช่ใช้ได้แค่ดูดฝุ่นอย่างเดียวครับเห็นเขาว่ามันสามารถเป่าลมได้ด้วยครับนี่อุปกรณ์ทั้งหมดในหนึ่งกล่องมีแบบนี้นะครับคู่มือไม่มีนะ หมดแล้วในกล่องไม่มีคู่มือมาให้นะครับตัวนี้แต่ไม่มีปัญหาผมดูสเปคในโทรศัพท์เดี๋ยวผมเล่าให้ฟังเลยก็ได้นะครับตรงนี้เอาไปไหนละอ่ะนี่เรามาดูสเปคกันนะครับท่าดามอ่ะผมพูดฟังก็ได้นะครับตัวนี้คือเครื่องดูดฝุ่นไร้สาย โฟร์ in วัน กำลัง หกสิบ วัตต์เลยนะครับน้ำหนัก สองร้อยแปดสิบแปด กรัม การดูดแรงดูดอยู่ที่ ห้าพัน พี เอ นะครับแบตเตอรี่เป็น สองพัน มิลลิแอมป์ สองตัวก็รวมกันเป็น สี่พัน ใช่ป่ะ <laughs> มอเตอร์กระแสตรงนะครับแค่นั้นเองนะโอ้นั่นดูประมาณ ห้าพัน ครับก็ไม่ได้มากเท่าไหร่เพราะมันเป็นไร้สายนะถ้าเกิดว่าเป็นตัวมีสายก็อาจจะขึ้นหมื่นสองหมื่นสามหมื่นว่าไปนะครับ แต่ ห้าพัน สำหรับไม่มีสาย ถือว่าโอเคนะครับพอดูด้วยขนาดตัวเท่านี้ ห้าพัน ผมว่าก็เหมาะสมกับขนาดดีนะอ่ะมาเรามาลองเปิดดูก่อนเลยลองเล่นดูก่อนเลยดีกว่าผมไม่แน่ใจนะว่าสี่หัวห้าหัวหกหัวอะไรนี้มันคืออะไรบ้างเมื่อกี้เท่าที่ดูนะครับอ่ามันจะมีหัวนี้ ดูจากดูแล้วหัวแปรงหัวแปรงขนนะครับเอาไว้แบบก็มันมันก็ใช้ง่ายมันจะเหมือนจะปัดฝุ่นเข้ามาแล้วก็ดูดอะไรอย่างนี้นะครับอันนี้ก็เหมือนที่เราถูกับพื้นนะเขาเรียกว่าหัวแปรงขัดพื้นแบบถูแม่มันจะได้เก็บให้หมดอะไรแบบนี้นะครับอันส่วนหัวยาวอันนี้หัวแปรงแบบยาวนะครับตัวนั้นหกนี้หัวเป่าลมแหลมนี่หัวเป่าลมแหลมนะครับอันนี้เรียกหัวเป่ากว้างอ่านะครับแล้วมันเป่าลมได้นี่อ่ะก็เดี๋ยวเราค่อยมาลองเรื่องอุปกรณ์เสริมกันเราได้ตอนเนี้ยเรามาลองตรงตัวนี้ก่อนว่าเขาใช้งานแล้วออกมาเป็นอย่างไรนะครับมาลองเปิดดูเลย เฮ้ยโอ้โหตกใจ ตกใจเล็กน้อย <laughs> ลืมไปมันคือเครื่องดูดฝุ่นไม่ใช่พัดลมเออโอ้ยเสียงแรงอยู่ตกใจเลยครับเมื่อกี้อ่ะนี่ครับกดปุ่มเดียวเลย ว้าวด้านนี้ดูดใช่ไหมนะด้านนี้ดูดดูดมือ ส่วนด้านนี้เป่า อ่านี่นะครับก็คือเราอยากใช้ด้านไหนเราก็ เลือกด้านนั้นนะครับเหมือนอย่างเมื่อกี้อันนี้หัวเป่า อันนี้หัวเป่าอะไรอย่างงี้ใช่ไหมครับอ่าเราก็ใส่หัวเป่าด้านนี้ใส่ได้ปะไม่ใช่เหรอ ด้านนี้เหรออ้าว เดี๋ยวงงหมดละเดี๋ยวลองดูกัน หรือว่ามันการเพิ่มลมอันนี้ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับแต่ว่าเเขาใส่อย่างนี้หรือว่ามันเป็นแค่ตัวหัวต่อเฉยๆเหรอ อ่าอันนี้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 ผมไม่ไม่ไม่รู้เลยเหมือนกันนะครับหรือว่ามันต้องต่อกับนี้ก่อนอ๋อใช่ใช่ใช่เราต้องใส่ตัวนี้ก่อน <laughs> ลืมลืมลืมอ่าเพราะตัวนี้มันคือตัวกรองนะครับแล้วก็ถังเก็บถังเก็บจะอยู่ตรงนี้เปิดมาเทตรงนี้นะครับถังเก็บอ่าโอเคเอามาเอามาเอาใหม่เราใส่ตรงนี้ก่อนนะครับปึ๊บอืม อ่าปึ๊บ โอเคหมุนล็อกอย่างนี้นะครับแล้วก็ อ่าโอเคทีนี้หัวเป่าใหญ่ หัวเป่าใหญ่ เฮ้ยอันนี้ไม่แน่ใจอันนี้ผมไม่แน่ใจเลยนะครับถอดเออไม่รู้เหมือนกันแต่ว่าถ้าเกิดจะใส่หัวเล็กๆพวกเนี้ยแล้วก็เติมได้สมมติจะเอานี้ก่อนอ่ะเป็นหัวเหมือนดูดฝุ่นธรรมดาทั่วไปนี่อ่า เนี่ยดูดมาได้เห็นป่ะ ประมาณนั้น อ่าเดี๋ยวผมต้องใช้เอากระดาษอะไรดูดให้ดูนะครับง่ายๆเลยถอดใส่เป็นหัวง่ายๆอย่างนี้ นี่อย่างนี้ก็ดูด นะจ๋าป่ะอ่า เออใช้งานง่ายครับปุ่มเดียวเลยเปิดปิดนะครับนี่อ่าอันนี้มันต่อกับหัวแปรงนู้นอ่านี่เป็นหัวเป่า อ่าเผื่อใครอยากเป่าจะต้องเป่าแบบไหนยังไง เอ้ยอันนี้ไม่ชัวร์ครับอ้าวอันนี้ต่อไม่เข้าดูมันต้องต่อเข้ากับอื่นอีกทีโอ้ ทำท่า หลายเรื่องละอึ๊บ อ๋อนี่ด้านนี้ถ้าหัวเป่าอ่ะโอเคหัวเป่าใส่ด้านหลังนี้ใช่เพราะมันเป่าเออผมก็บอกอยู่ว่าเป่าใช่ไหม อ่าแบบนี้นะครับ แล้วทีนี้อ่าหัวเป่าใหญ่อันเนี้ยอันนี้ผมไม่ชัวร์จริงๆมันใส่ไม่ได้ มันต้องใส่โอ้ใส่ด้านนี้แน่เลย ใช่ไหมมันต้องใส่เข้าไปตรงกลางนี้แน่เลย อ้าวไม่เข้า อ่าหัวเป่าใหญ่นี้ผมทำท่าไม่ชัวร์นะครับว่ามันจะต้องใส่แบบไหนอะไรยังไง เอ่อ หรือว่าต้องใส่เข้าด้านหน้าอย่างเงี้ยเหรอ อ่าไม่รู้เลยครับ เนี่ย หรือว่าต้องใส่เข้านี้เพื่อปิดเหรอเพื่อ <laughs> เออนี่ไม่ไม่รู้จริงๆครับอ่ะ นี่เดี๋ยวถ้าจะเป่าอย่างเงี้ย เอออันนี้อันนี้ผมไม่รู้เหมือนกันนะครับผมก็พยายามดูเขาบอกว่าเป็นหัว หัวเป่าใหญ่นะแต่ก็ไม่แน่ใจไม่ใช่ไม่ได้ใช่มันก็น่าจะเป็นดูดเนี่ยแหละ <laughs> อ่ะช่างมันไม่เป็นไรนะอ่ะเท่าที่ได้นะครับนี่ก็เป็นแบบนี้ถ้าอยากจะเป่าใช้ด้านนี้นะครับ ข้อดีของหัวแหลมแบบนี้ก็คือเป่าพวกห่วงยางพวกอะไรพวกนี้ได้จิ้มให้มันทะลุไอ้ตรงตรงลิ้นข้างในไปนะครับมันก็จะสามารถเป่าได้นะครับก็ทั้งดูดทั้งเป่าละกันพวกนี้พวกอุปกรณ์ดูดนี่อุปกรณ์เป่านะครับเฮ้ยเฟี้ยวนะพัดลมตัวเอ้ยไม่ใช่พัดลม <laughs> ลืมติดไฟเป็นพัดลมแต่ละคือมันเป็นเครื่องดูดฝุ่นพกพาเห็นไหมดูขนาดแบบมือจับแล้วก็ไปดูดอย่างเงี้ยมันสะดวกยังไงรู้ไหมครับ ใช้ได้ทุกที่ถ้าเป็นปกติเครื่องดูดฝุ่นมีสายต้องหาปลั๊กต้องอะไรอย่างเงี้ยอันนี้เราติดรถไว้ได้เลยเผื่อบางที กินขนมบนรถปุ๊บหกกระจายเต็มพื้นนี่มีอยู่บนรถอยู่แล้วดูดได้ง่ายๆอะไรประมาณนั้นนะมันสะดวกพกพาใช้ได้ทุกที่นะครับชาร์จแบตให้เต็มก็พอข้างด้านล่างนี้ช่องเสียบสายชาร์จนะครับสายชาร์จมีมาให้ที่เห็นไปตอนต้นนะเออแจ๋วแจ๋วแจ๋วเป็นเครื่องดูดฝุ่นอีกตัวที่น่าสนใจนะครับ Moreno คือสวยเรียบหรูดูแพงนะครับวัสดุวัสดุอะไรอย่างงี้ดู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 ถือว่าโอเค นะครับอ่าอย่างไรนะเพื่อนอยากมีเครื่องดูดฝุ่นสักตัวผมว่าตัวนี้ก็น่าจะโอเคนะครับโอ้ใช่แล้วลืมดูดให้ดูเลยอะโธ่ อะไรเนี่ยเรารีวิวเครื่องดูดฝุ่นยังไงไม่ดูดให้ดูใช่ไหม <laughs> เออพิลึกคนจริงผมอ่ะมาเรามาลองดูดดูกันนะครับว่าจะเป็นอย่างไร นี่อ่าใส่ใส่หัวนี้นะครับอ่ะเอาเดี๋ยวเล็กๆแล้วกันผมก็ไม่มีฝุ่นฝุ่นอะไรอย่างนี้ใหญ่ไปปะเนี่ย อ่ะลองดูแล้วกันว่าใหญ่ขนาดนี้เขาเอาอยู่ไหมนะครับอ่าใหญ่เกินแน่เลยขิงนิดนึง <laughs> อ่า โอเค อ่ะอย่างนี้นะครับอ่ะ มาเรามาดูกันนะครับเครื่องดูดฝุ่น Moreno ตัวนี้เอาอยู่หรือไม่ เห็นไหมครับ ดูดได้สบายอ่าแต่นี้กระดาษน่าจะแผ่นใหญ่เกิน <laughs> จะดูดไม่หมดติดดู อ่ะโอเค ได้อยู่เห็นไหม ทาดามอ่าโอเคโอเคโอเคใช้ได้ดีอยู่นะครับอ่าดูดฟงดูดฝุ่นอะไรเงี้ยสบายอันนี้คือมันเป็นกระดาษมันแผ่นใหญ่ไปหน่อยนึงนะแต่ก็ดูดได้หมดเห็นไหมครับอ๋อแล้วก็ลืมเรื่องการเป่าลมเลยแหมเราจะดูดอย่างเดียวครับต้องทดสอบแรงเป่าด้วย โอ้ได้อยู่นะนี่ขนาดใส่เป็นหัวเล็กนะถ้าเราแบบหัวกว้างๆเป่ากว้างๆอย่างนี้อ่ะ โอเค เปิดมาหัวกว้าง โอ้ เย็นเลยอ่ะคือใช้เป็นเหมือนพัดลมพกพาที่เขาชอบใช้กันได้เลยนะครับแต่ว่าเสียงมันดังไปหน่อย <laughs> คงไม่สะดวกที่จะไปใช้อะไรอย่างนั้นเท่าไหร่นะครับเออเออได้จริงครับทั้งดูดทั้งเป่าจบครบในตัวเดียวเลยเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมยอดโอเคนะครับก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะเผื่อใครๆอยากได้เครื่องดูดฝุ่นที่อย่างที่ผมบอกเน้นพกพาเน้นแบบใช้ได้ทุกที่อะไรอย่างเงี้ยตัวนี้ก็เป็นหนึ่งตัวที่น่าสนใจเพราะว่ามีหัวมาให้เปลี่ยนเยอะรวมไปถึงเป่าได้ด้วยบางทีอาจจะใช้เป่าลมอย่างที่บอกห่วงยางเวลาไปเที่ยวเลยอย่างเงี้ยก็สามารถใช้ในตรงนั้นได้ด้วยไงครับนี่แหละครับเครื่องดูดฝุ่นที่ผมมาแนะนำในวันนี้ครับตัวจิ๋วเลย Moreno นี่ งั้นถ้าเกิดเพื่อนๆอยากได้ตัวนี้บ้างผมไม่ได้ข่าวที่ใต้วิดีโอนะครับบอกเลยว่าราคาไม่แรงด้วยทุกคนเข้าถึงทุกคนจับต้องได้นะครับเดี๋ยวครับยังไงผมก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งด้วยนะครับเดี๋ยวไว้วิดีโอหน้าผมเจอสิ่งของที่มันน่าสนใจแบบนี้จะได้เอามารีวิวให้ทุกคนได้รู้จักกันอีกนะครับเจอกันวิดีโอหน้าครับสวัสดีครับ